ไฟมาแล้วนะครับ ก็ตอนเมื่อกี้นี้ไฟดับ ตอนนี้ไฟมาแล้วนะ มาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนนะครับ ทำงานนะครับ ในการ โอ้ กี่โมงแล้วนี่ เพราะว่าไปนานๆถ่านไบออดหมดอะท่านใดมีถ่านไบออดมาให้ผมใช้บ้างก็แนะนำตัวนะครับ สวัสดี Social Cam นะครับ เวลาตอนนี้ เวลากี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย 12 เขียนไป 12 ครึ่งแล้วกัน เวลามันก็เลยต้องตั้งเวลาใหม่ ก็ไฟดับนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยว ตอนแรกว่าจะมาไลฟ์สดเพื่อจะเอาเนื้อหา ส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณวันที่อยู่ห้องคอมพิวเตอร์นะ ก็เดี๋ยวจะมาเซตคอมพิวเตอร์ให้เด็กเรียนเรียนด้วยนะครับ วันพุธพอดี แล้วพบกันใหม่ดีกว่าสำหรับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไฟมาแล้วนะครับ ร้อนมากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Kruaof สอนคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ